สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาไปกินบุฟเฟ่ต์ปิ้งย่างซีฟู้ดกันนะจ๊ะ ซึ่งอยู่บนถนนลาดพร้าวนะคะ อยู่ประมาณซอยลาดพร้าว 87 นะคะ นี่เลยชื่อว่าร้านจันทร์เกษมบาร์บีคิวซีฟู้ดนะคะ ตามพวกเราเข้ามากันเลยจ้า บรรยากาศร้านก็ค่อนข้างกว้างนะคะ ที่นั่งเยอะมากเลย เดี๋ยวไปดูบรรยากาศภายในร้านกันนะคะ นี่นะคะ พอเดินเข้ามาในร้านนะคะ ที่นั่งในร่มก็มีนะทุกคน และนี่คือกุ้งเป็นๆกันเลยจ้า สดกว่านี้ก็คงไม่มีอีกแล้ว นี่นะจ๊ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกันนะคะ ร้านเขาเปิด 4 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะจ๊ะทุกคน นี่ตรงนี้ก็จะเป็นจุดบริการเครื่องดื่มนะคะ เครื่องดื่มมีให้เลือกมากมาย และเราก็เลือกนั่งตรงนี้กันจ้า จะได้ดูอาหารไปด้วยเหมาะสมที่สุด มุมไอศครีมก็มีนะคะ ดูของหวานแล้วไปดูของคาวในร้านกันเลยจ้า บอกว่าสะอาดสะอ้านนะคะทุกคนดูน่ารับประทานมาก นี่ก็จะบริการช้อนส้อมนะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นขนมจีนนะจ๊ะ มีให้ด้วย เปิดดูซิมีอะไรอีก นี่น้ำยาขนมจีน แล้วก็ต่อไปเป็นต้มยำนะ ต้มยำเสร็จก็มีอะไรกระเพาะปลาก็มีนะจ๊ะ ร้านบุฟเฟ่อะไรมีกระเพาะปลาด้วยเนาะ แล้วอะไรต่อก็พวกผักต่างๆนะจ๊ะ ไปเดินดูต่อค่ะ ขนมหวาน จะพลาดหรอ ไม่พลาดอยู่แล้ว แต่ว่าของคาวก่อนเนาะ เดินไปจ้ะ นี่ ขนมหวานทั้งหลาย ขนมไทย เดี๋ยวต้องมาจัด ค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นโซนผัก ผักมีให้เลือกเยอะเลยนะ ค่ะ ผักแล้วอะไรต่อ อะไรต่อ นี่เดินมา เดินมาตู้นี้ ตู้นี้ ตู้นี้ก็คือผลไม้ มีแตงโม ฟักทองอะไรล่ะ ฝรั่ง มะม่วง เยอะอยู่เด้อ ว่าไป อ่ะ ต่อไป ถั่ว ถั่วต่างๆ นี่ของทอด เฟรนช์ฟรายไส้กรอก
เจ๊
ตักเฟรนช์ฟรายก่อนจ้ะ
เฟรนช์ฟรายก่อนเลย
<chuckles> ต่อไปก็คือ ยำไข่เยี่ยวม้า ไข่ต้มนะจ๊ะก็เป็นไข่เป็ด หอยแครงลวกให้เราด้วย ยำปูม้าจ้า แล้วก็ ยำอะไรอีก ยำทั้งหลาย ยำปลาหมึก ต่อ เครื่องเคียง สลัดต่างๆ แล้วก็อันนี้จะเป็นอะไร เกี๊ยว หมี่หยก มีน้ำจิ้มให้ด้วย อะไรต่อคะ คอหมูย่างจ้า ผัดผักนะ จะกินอะไรดีล่ะทีเนี้ย กินหมดไหม มีหยกอีกแล้ว นี้เป็นอะไรนะ กุ้งอบวุ้นเส้นเนาะ และแล้วโซนซีฟู้ดก็มาถึง นี่เลย ดูสดนะคะทุกคน แล้วก็ เราลองแหละ เราไม่ท้องเสีย แสดงว่าสะอาดอยู่ อันนี้พวกปิ้งต่างๆนะคะ เนื้อหมู เนื้อไก่นะ สำหรับไว้กินหมูกระทะ อาหารเหลือปรับขีดละ 50 บาทนะคะ ตักแต่พอกินกันนะ พวกเธอชาวเน็ตทั้งหลาย ข้าวเหนียวมะม่วงจ้า เขาเพิ่งเอามาลง แล้วก็จะมีเป็นสลัด อะไรนะ แอปเปิลด้วย ซึ่งไปลองชิมกันจ้า มาถึงโต๊ะ เราก็พร้อมลุยค่ะ อันนี้เบาๆก่อนนะ
คอหมูย่าง
เชฟทุยลอง คอหมูย่างก่อน เป็นไง เป็นไง ส่วนเรานั้นก็ ซีฟู้ดสิจ๊ะ แกะหอย แกะหอยก่อน แกะไม่ได้ เปลี่ยน กินกุ้งแทนละกัน เริ่มจากแกะกุ้ง หัวกุ้งคืออร่อยที่สุดแล้วแหละ ชิมค่ะ ก็ดีนะ โอเค จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด เป็นไงจ๊ะ ดูจากท่ากิน ฟินมากจ้ะเขาบอก นี่ เสร็จแล้วต่อด้วยข้าวเหนียวมะม่วง คือจะบอกว่าที่นี่ข้าวเหนียวมะม่วงดีมาก ข้าวเหนียวนุ่มมาก มะม่วงหวานมาก เราต้องเบิ้ล2จานอะ คิดดูเอาเถอะ
นั่นล่ะ
แล้วก็เริ่มสลัดจ้า ใช้สลัดผลไม้แหละ ก็จะมีแอปเปิลมีองุ่นเนาะ กินแล้วก็รู้สึก ชื่นใจสดชื่นดี อันนี้เป็นข้าวโพด ก็ดีนะทุกคน นี่ดูผลงานของเรา มากัน2คน กินอิ่ม
สภาพหลังกิน
กลับไปหลับสบาย บุฟเฟ่หัวละ 289 บาทนะคะ
ตบพุงหน่อย
ไม่จำกัดเวลา ดูพุงเชฟทุยซะก่อน ตามมาลองชิมกันได้นะจ๊ะ บ๊ายบาย